ายได้
ใคร
เอ้า ชื่อเต่าใช่ไหม
ใช่
ที่ทำงานอยู่กับขุนตาลใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เออเนี่ยฉันจำนายได้ไง
เออ
ในเต่า
เออ
และจำเราได้ไหม
จำได้สิ
เอ้ยใครใคร
คุณ
ใครเองนึกไม่ออกหรือไง
กันชัย
ไปเกี่ยวอะไรกับกันชัยไม่ใช่แล้วจำผิดคนแล้วเนี่ย
ถูก
ไม่ใช่
ออกโหนกระแสกับกูก่อน ช่วยกัน
ไม่เกี่ยวกับเขาโหดูทุกวันเลยพอแล้วไม่เอาละ แต่ฉันจำนายได้นะ
จำได้ใช่ไหม
ไอ้เต่าใช่ไหมเล่า
ใช่สิ
แล้วจำฉันได้ไหมเนี่ย
จำได้สิ
แล้วใครล่ะ
คุณกันชัย
มันใช่ที่ไหนแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ย
คุณหนุ่ม
ไม่ต้องมาอยู่ไอ้หนุ่มหนุ่มไหนอะ
จะนี่แน่
ไอ้หนุ่ม
ไม่ต้อง
มานี่มา
ไม่เรียกมันทำไม
คุยไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โห
กูบอกแล้วให้กูคุย
มันมาแล
ไป
ซะก็จบแล้วเนี่ย
้วมันมาแล้ว
เออมันชงมาชื่อนี้ที่ไหนล่ะ
เขาเรียกกูจนได้เนี่ยไอ้เต่า
เออ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีน้องชายโอ้โหเฮ้ย
คุยกับมันไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับพี่
คุยไม่รู้เรื่องสักคำเฮ้ยว่าแต่เองเถอะวะแม่หน่วยก้านดีนี่มันกองอำนวยการรับสมัครทหารเองอยากเป็นทหารไหมวะ
เมื่อก่อนนี้เนี่ยผมเคยอยากจะเป็นทหาร
อืม
แต่พอดีว่าชีวิตผมเนี่ยมันเจอแต่เรื่องแย่ๆก็เลยลืมคิดเรื่องทหารไปเลย
อืม อืม
ไหนๆวันนี้เนี่ยวนมาเจอทหารอีกครั้งหนึ่งถ้างั้นผมถามพี่หน่อย
อืม
ว่าเป็นทหารเนี่ยมันยากหรือเปล่าครับพี่
อ้าว การเป็นทหารเนี่ย อะไร
ไม่ต้องเล่านะ
นั่งเฉยๆเดี๋ยวจะคุยธุระ
เฉย
อะไรวะไอ้เต่า
เฉยไม่ได้หรอกมันดีด
การเป็นทหารเนี่ยน้อง
ดีดสูงมันดีดสูง
มันไม่ยากและมันก็ไม่ง่าย เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่จะเล่าประวัติของพี่ย่อๆให้เองฟัง นะ ถ้าพี่เล่าประวัติไปแล้วเผื่อเองจะสนใจอยากเป็นทหารไง
ได้ครับพี่เล่าเลย
ประวัติของพี่นะสมัยก่อนในน้องนะ
ผมอยากฟัง
พี่ก็เป็นเด็กวัยรุ่นเหมือนกับเองนี่แหละวันๆก็ไม่ทำอะไรแล้วก็เดินเตะฝุ่นไปเดิน มึงจะสะกิดอะไรเนี่ย
ผมเป็นหมาร้านอาหารมั้ง
นั่งเฉยๆอ่ะ วันๆเนี่ยนะพี่เนี่ยนะเป็นเด็กวัยรุ่นธรรมดาก็เดินเตะฝุ่นไปตามบ้านนอกมันมีอยู่วันหนึ่งไอ้น้องเองเชื่อไหมจุดพลิกผันในชีวิตพี่วันนั้นพี่เดินเล่นกับเพื่อนๆอยู่ สายตาของพี่ หันไปเห็นในกองอำนวยการรับสมัครทหาร พี่ก็คิดว่าวัยรุ่นอย่างพี่อยู่ไปทำอะไรอ่ะพี่ก็เลยไปสมัครทหารเลย เองเชื่อไหมจากวันนั้นน่ะจนวันเนี้ยพี่กินตำแหน่งไปถึงแม
เฮ้ย่เธอบอกชื่ออื่นได้ไหมชื่อเธอไม่ปลอดภัยมันอันตรายอย่างแรง ชื่อเธอสงวนไว้ก่อนได้ไหมอย่าบอกชื่อมันไปไม่งั้นนอนตายตะแคง
เออ
ถ้ามันเดินเข้ามาคุยมาทักก็บอกไม่อยากรู้จักแล้วไล่มันไปไกลๆที่กูเคยเจอมันขังก่อนกูเกือบลงไปนอนเลยต้องหนี กูวิ่งหนีทั่วอำเภอเพราะชื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม
ไอ้เต่า
ศพหนึ่งก็มึงไงศพสองไม่ใช่ใครก็มีแต่กูเท่านั้น มึงเชื่อกูแค่คนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวมึงเหี่ยวเหนียวแน่นอนบอกชื่ออื่นไปก่อนไม่งั้นมึงตายแน่นอนมึงเชื่อกูได้เลยเดี๋ยวได้วิ่งหนีทั่วอำเภอ
อย่าเดี๋ยวไอ้เตา มึงไม่เห็นแล้วเขาคุยกันเนี่ย
เห็น
มึงมาร้องเพลงอะไรอ่ะมันคนใช่เรื่องไหมเนี่ย ใครเขาขอมึงเนี่ย
อย่าบิ่งชื่อจอก
ฮะ
อย่าบิ่งชื่อจอก
อะไรของมึงอ่ะ
อย่าบอกชื่อจริง
มึงแล้วมึงจะผวนทำไมเนี่ย มึงนั่งเฉย
มันแต่ข้ากาม
ๆฮะ
มันแต่ข้ากาม
อะไรอย่ามาแต่ข้ากาม
มันตามข้าแก
อะไรพูดอะไรวะ
พ่อยคุดคูด
อะไรของมึงอีกเนี่ย
พูดค่อยๆ
ทำไมกูต้องพูดค่อยๆอ่ะ
หีมันดู
เฮ้ย ไอ้เต้า
หูมันดี
หูมันดีก็หูมันดีเนี่ยมึงจะปวดทำไมอ่ะ ไอ้นะมึงนี่
อย่า อย่า อย่า
มึงไม่ต้องผวนแล้ว
อย่าไปใกล้มัน
มันอยู่ไกลไอ้นั่นน่ะผีไม่ค่อยดูอ่ะ หูไม่ค่อยดีหรอกใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม เอาแล้วกูพอจะเข้าใจกันแล้ว
อย่าไปใกล้มัน
ทำไมอีกล่ะ
พาออกหมอย
โอ้ย อะไรของมึงเนี่ย
ถอยออกมา
มึงเนี่ยนะไม่ใช่เรื่องมึงที่ต้องพูดนั่งเฉยๆกูจะคุยธุระเนี่ย ขยันพูดขยันเล่นไอ้น้อง
ครับพี่
แล้ว พี่เล่าถึงไหน